ก็เป็นการรู้รักสามัคคีนะคะ ผัวขวดเมียขวดนะคะ แบ่งปันรอยยิ้มนะ หลังจากกินผัดไทย โอ้ย ผัดอะไรนะ
มันมี
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วแล้วกุ้ยช่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบ่งของหวานกันอีกคนละขวดนะคะ เป็นชานมเนาะ
ตังอยู่ที่ร้านนี้หมดค่ะทุกคน
น้องปอนเอามาฝากไว้ที่นี่หมดแล้วนะคะ เพราะว่านี่คือที่ประจำการของน้องปอนกับก้าวนะคะ เสื่อผืนนี้นะคะ จะปูทุกวันนะคะ จากนี้ไปเนาะ
ฐานประจำการ
ฐานประจำการ
ที่สุดนะคะใกล้บ้านลุงที่สุดแล้ว มีที่ให้นั่งให้นอนมีพัดลมด้วย
ระวังหลงเกิบ
ใช่
ระวังมีคนลักเกิบนะ
ใครลักไปแล้วก็จะเห็นเลยนะคะ เพราะว่าของเรามันสูงมาก
แม่ไม่ใส่หรอกแม่กลัวล้ม
มันจะพลิก
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วครับ น้องก้าว
ประมาณ นับก่อนครับ
เอาก้าวจะนับแล้วนะคะ ว่าได้กี่คลิป ส่วนแม่วันนี้ก็คลิปแรกนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10
เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 18 18 ครับ
18 คลิปนะคะ น้องก้าว
วันนี้จะเป็น
วันนี้ไม่ใช่คลิปน้อยที่สุดใช่ไหม
เพื่อแรงกันน่าจะประมาณ 30 ครับ
โอ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก ได้สูงสุดก็อยู่ที่ 8 คลิปเนาะ
18 คลิปบ่ครับ
น้อยมากเลย
แต่ก่อนก้าวจะได้ ถ้าเวลานี้ก้าวก็จะได้ไปแล้วสัก 25 26
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เพิ่งได้ 17 18 คลิป น้อยมากเนาะ
เขาไปปลูก เอ้ย ไปอบรม
อบรม ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิป
แม่น
แล้วก็ไม่มีอะไรถ่ายด้วยเนาะปอนเนาะอยู่ที่นี่เนาะ
ไม่มีอะไรนะ
แล้วส่วนปอนกับแม่ก็ช่วยลุงมนขายหวยนะคะ ลุงมนขายหวยหมด ปัดตูดกลับบ้านทันทีนะคะ ไม่ได้สนใจใยดีพวกเราเลยเนาะ ทิ้งร่มสีแดงไว้ให้หนึ่งอันนะคะ
อยากรู้จังเลยว่าใครเป็นผู้โชคดี
เนาะ แต่ว่ามันเยอะนะ 90 9009 เนาะ
ก็ยินดีกับคนที่ซื้อหวยกับลุงมนวันสุดท้ายวันนี้ด้วยนะคะ ดวงดีมาก
ดวงดีมาก
เขาเรียกอะไรนะลอตเตอรี่ก้นแผงหรือเปล่าที่จางพูดเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ ส่วนตัวพวกเราก็เหงาหงอยและหงอยเหงา
ของเราได้รางวัลซุยนะคะ
ซุย
ทุกงวดนะคะ
สุยไปสุยมา
ไปซุยมา
ไม่ถือค่ะแม่ถือกิน
โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ถูก
คลิปนี้ก็เศร้านะคะ ตอนเย็นนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรนะคะ เพราะว่ากินกุ้ยช่ายไปแล้วนะคะ ก็ผัดซีอิ๊วไปแล้วก็ไม่ต้องกินอะไรทั้งสิ้นทั้งมวลนะคะ คลิปนี้จบที่น้องก้าวกับน้องปอนนะคะ คู่สามีภรรยาที่ช่วยกันทำงานมาหากินนะคะ ช่วยกันอัพคลิปโหลดคลิปถ่ายคลิปนะคะ ช่วยกันเนาะไลฟ์สดด้วย ก็คลิปนี้สบายสบายค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครับ
เออเห็นว่า